สวัสดีครับ ผมโค้ชหนึ่งนะครับ ห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง วันนี้ก็มีข้อมูลมาลงใหม่ๆนะครับ วันนี้ข้อมูลเป็นประเภท จั่วหัวข้อค่อนข้างจะ ใช้ศัพท์โบราณนิดนึงนะครับ ฟังดูก็น่ากลัว แต่การรู้ไว้นะครับ มักมีประโยชน์เสมอนะครับ จึงมีคำพูดว่า เรื่องพิเศษแบบนี้ รู้ไว ได้ประโยชน์ไว รู้ช้า ก็ยังได้ประโยชน์ ไม่รู้ ถือว่าจบเกม นะครับ วันนี้เป็นหัวข้อ ลายมือกินผัวกินเมีย หมายความว่า จากประสบการณ์จากสถิติ คนที่มีเส้น ตามที่โค้ชหนึ่งจะบอกนะครับ ดังต่อไปนี้มีพลังงาน ในเชิงที่จะทำลายคนรักนะครับ คู่ครอง ให้เสียชีวิตนะครับ ถือว่าเป็นเส้นประเภทมีพลังงานสูงนะครับ ในการทำลายล้างคนใกล้ตัวหรือคนรักนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูเส้นชุดแรกกันเลยนะครับ ว่าเป็นเส้น ที่มีรูปร่างแบบไหนนะครับ เดี๋ยวโค้ชหนึ่งจะ วาดให้ดูนะครับ เราก็มาดูเส้นเบสิกก่อน ทุกคนต้องมีเส้นชีวิตนะครับ มีเส้นสมอง และเส้นข้างบน ก็คือเส้นหัวใจนะครับ บางคนเส้นสมองกับเส้นหัวใจรวมกันนะครับ เป็นเส้นเดียวก็มี มาดูเลยว่า เส้น ชุดแรกที่มีฤทธิ์ในเชิง ทำร้าย คนรักคนใกล้ตัวให้เสียชีวิต ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นพลังงานชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นในลายมือผู้ใด คนนั้น ก็จะมีฤทธิ์ในการ ทำร้ายคนใกล้ตัวให้เสียชีวิตได้ คนใกล้ตัวหมายถึงคนรักนะครับ สามีภรรยาหรือคนรัก มาดูกันนะครับ เส้นสีแดงนะฮะ ให้สังเกต เส้นสีแดง เป็นหลักเลย แล้วตอนต้น ของเส้นจะมีรูปอย่างนี้นะครับ เรียกว่ารูปดาว เส้นสีแดงจริงๆก็คือเส้นคุ้มกัน อันนี้มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ นี่คือเส้นคุ้มกัน คุ้มกันหมายถึงคนใกล้ตัว รวมไปถึงคนรักคู่ครองด้วยนะครับ ก็จัดว่าเส้นนี้ให้ความหมายที่เกี่ยวข้องกับคนรักด้วย เวลาใครมีดาวนี้ต้องสังเกตนะครับ ว่าจะต้องใหญ่ ชัดเจน ดังรูปเลยนะครับ ถ้าเห็นชัดใหญ่ชัดเจนแล้วมีโครงสร้างเส้น ที่โค้ชหนึ่งได้เขียนไว้ พลังงานของเส้นชุดนี้ ก็จะเล่นงานทำให้คนรัก แม้กระทั่ง ยังไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ได้นะครับ แค่รักชอบหรือคบกัน ได้ไม่นาน เส้นนี้ก็ทำให้คนคนนั้นเสียชีวิตได้ นะครับ เส้นนี้จัดว่า เป็นเส้นพลังงานเชิงลบที่ร้าย อันหนึ่งในการเล่นงาน คนรักนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ อย่าเพิ่งกังวลไป เพราะว่าก็ยังมีคนที่มีเส้นต้าน นะครับ หรือเส้นที่ดี ซึ่งก็มีจำนวนน้อยนะครับ ที่จะ ลดทอนการเล่นงาน โดยเส้นนี้ได้นะครับ แต่ก็บอกก่อนว่าคนทั่วไปที่มีเส้นนี้ก็ไม่ได้พบ บ่อยนะครับ 100 คนอาจจะพบได้สักคนหนึ่งนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจไป แต่สำหรับใครถ้ามีนะครับ ก็ให้เข้าใจว่ามันมีฤทธิ์ เล่นงานคนรัก คู่ครองให้เสียชีวิตได้ อันนี้คือเส้น ชุดแรกนะครับ ที่ทำงาน